สวัสดีครับทุกท่านนะครับ และวันนี้อยู่ผมจำนะฮะ และวันนี้นะฮะเราจะมาสอนทุกท่านนะในการลง mod X-ray นะครับเหมือนเดิมนะครับแต่เรามาสอนใหม่เพราะว่าครั้งที่แล้วนะครับผมสอนไปนะครับมันเป็น mod X-ray ที่แบบว่า X-ray ได้แค่ถ่านกับตัว เหล็กนะครับ ครั้งนี้เราจะมา X-ray ของจริงนะแบบเห็นหมดเลยเห็นทุกอย่างเลยนะฮะก็อย่างแรกนะครับ เราจะต้องเข้ามาในเว็บตัวโหลด X-ray ก่อนนะครับ ไฟล์นี่เลยนะครับ อยู่นี่เลย เดี๋ยวผมผมใส่ ใส่ลิงก์ไว้ให้ใน description นะครับ เข้าไปโหลดกันได้เลย ไม่มีอันตรายเลยนะครับ ก็คือกดดาวน์โหลดไปนะครับ ตรงนี้เลย นี่นะมันจะอันนี้ปิดไปนะครับ มันจะได้ไฟล์มานะครับ โอเคแล้วก็ เอามา พอได้ไฟล์ X-ray มาใช่ไหมครับ อย่างแรกนะครับที่เราต้องมีนะครับ เราจะต้องมีตัวเกม หนึ่งจุดหนึ่งห้าจุดสอง ก่อนนะครับ ให้มันมีอยู่ในเป็นโปรไฟล์ก่อนนะครับ ก็คือเราก็เปิดมาที่ไฟล์ X-ray นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป โอเค มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ select the profile you want to install X X-ray into นะครับ ก็คือมันจะให้เลือกว่าเราจะอยากจะลง X-ray เข้าไปในโปรไฟล์ไหนนะครับ ก็คือครั้งนี้ผมอยากจะลงเข้าไปในที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้าจุดสอง นะครับ ก็กด install enter the name for the new mod profile นะครับ ก็กดโอเคไป อันนี้ก็กด อันนี้มันถามว่าไฟล์คุณมีแล้ว คุณอยากจะเขียนทับหรือเปล่า ก็กด yes ไปนะครับ ถ้ามันขึ้นอย่างนี้นะครับ แสดงว่าคุณมีไฟล์แล้วครับ แต่แต่ส่วนใหญ่จะจะไม่มีหรอกครับ เพราะว่า เพราะว่าเพิ่งลงกันนะฮะ อันนี้คือผมเคยลงไว้แล้ว แต่กด yes ไปนะครับ ช่างมัน แล้วมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ ว่ามันลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็กดโอเคครับ ปึ้ม เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปิด Minecraft ครับ เปิดใหม่ Minecraft Launcher นะครับ นี่นะครับ มันก็จะขึ้นเป็น หนึ่งจุดหนึ่งห้าจุดสอง X-ray นะครับ เราต้องเลือกเป็นตัว X-ray นี่นะครับ แล้วก็กด play นะครับ โอเคนะครับ มันจะขึ้นว่าเป็น mod อย่างนี้นะฮะ หนึ่งจุดหนึ่งห้าจุดสอง แล้วก็ mod แล้ว กด single play นะ เราไปลองทดสอบกัน โอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาในเกม เดี๋ยวเราเปลี่ยนกัน โอเคครับ โอเค ตอนนี้เราเข้ามาในนี้แล้วนะครับ ก็เราจะใช้ X-ray กันใช่ไหมครับ พอเข้ามานะครับ จะทุกคนจะเป็นหมดนะครับ ก็คือเราจะกด X เพื่อ X-ray ไม่ได้นะครับ อย่างแรกคือเราจะต้องกด E S C ก่อนนะครับ กดเข้าไปที่ Option นะครับ แล้วก็ Control นะครับ พอเข้ามาใน Control นะครับ เราเลื่อนเข้าไปล่างสุดครับ เลื่อนเข้าไปล่างสุดเนี่ย นี่นะครับ มันจะมีปุ่ม X-ray อยู่นะครับ Full Bright X-ray อะไรอย่างงี้นะครับ ไอ้ที่มันเป็นสีแดงๆเนี่ยคือมันใช้คีย์ซ้ำกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือแบบมันมีปุ่มอื่นใช้ไปแล้วอะไรอย่างนี้ วิธีนะครับที่เราจะทำให้มันตัว X เนี่ยมันใช้ได้ แล้วก็เลื่อนไปหานะครับ อันไหนมันเป็นตัว X บ้าง นี่อย่างนี้นะครับ มันเป็นตัว X นะครับ เราอยากจะทำให้ตัว X-ray มันเป็นตัว X ใช่ไหมครับ เราจะต้องลบไอ้อันนี้ทิ้งไป แล้วก็กดไปที่อันนี้ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วกดกด back back space นะครับ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ กดอันนี้นะครับ แล้วกด E S C นะครับ โอเค หายไปแล้ว ตอนนี้เราอยากได้ full bright นะครับ full bright มันคือแบบว่าเวลาเราอยู่ในถ้ำนะครับ เราไม่ต้องใช้แบบ torch เราไม่ต้องใช้ไฟอะไรนะครับ เราแค่กด L นะครับ โอเค เราหาตัว L นะครับ อันไหนเป็นสีแดงเหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับ advancement นะครับ แล้วก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็กด E S C ไป เท่านี้นะครับ พอมันเป็นสีอย่างนี้นะครับ ที่ไม่ใช่สีแดงนะครับ แสดงว่ามันใช้ได้แล้ว แล้วก็กด done ครับ done back to game แล้วเราก็มาลองลองกดดูครับ กด X เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราเห็นหมดเลย นี่ครับเห็นหมดเลย เราเห็นเพชรอยู่ตรงนั้นนะ ผมจะทำให้ดูนะครับ L มันก็คือ full bright นะ full bright มันคือแบบว่าเวลาอยู่ในมืดๆนะฮะ ผมเปิดอยู่ป่ะเนี่ย ไม่ได้เปิด เนี่ย full bright นี่เวลามืดๆนะครับ โคตรมืดใช่ไหมครับ ผมผมเอาน้ำอุดก่อน เอาอันนี้อุดด้วยมืดมากเลยครับ ถ้าเรากด L full bright เนี่ย เราจะเห็นเนี่ย เพิ่มความสว่างขึ้นมานะครับ เห็นหมดเลยนะครับในน้ำสว่างสุดๆนะครับ เท่านี้นะครับก็เสร็จสิ้นกับการลง X-ray mod แล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็ไปดูคลิปต่างๆของผมนะครับ แล้วตอนกด Subscribe เนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แล้วก็มีอะไรนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับในข้างใต้เนี่ยครับ ข้างใต้คลิปเนี่ยครับ เดี๋ยวผมตอบนะครับ มีอะไรปัญหาอะไรเกี่ยวกับอันเนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามตอบนะครับ ก็เจอกันนะครับ คลิปหน้าครับ บ๊ายบายทุกท่าน